ดาราสาวชื่อดัง เสียงสั่นเล่าโดนดูถูกนามสกุลนี้ไม่มีวันดังหรอก อีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมือที่ผันตัวไปเป็นผู้ประกาศข่าวชื่อดังอย่างมิลค์-เขมสรณ์ หนูขาวที่เธอนั้นตัดสินใจลาออกจากการเป็นดารานักแสดง เพราะอยากทำอะไรที่รู้สึกว่ามีไฟและอยากทำแต่กว่าเธอจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ผ่านอุปสรรคมากมาย ปรับตัวแก้ไขเรื่องที่ผิดพลาดให้เป็นประสบการณ์และบทเรียนพัฒนาให้ดีขึ้นซึ่งสาวมินได้เปิดใจเรื่องที่ตนนั้นเคยโดนดูถูกเรื่องนามสกุลหนูขาว ซึ่งเธอนั้นเปิดใจไว้ผ่านรายการ Woody FM ที่เธอเปิดใจเสียงสั่นกลั้นน้ำตา เคยไปออกรายการหนึ่ง แล้วมีคนที่เขาดูดวง เขาบอกว่าเราต้องเปลี่ยนนามสกุลนะ เพราะนามสกุลนี้ไม่เพราะเลย หนูเนี่ยอยู่ในดินไม่ดังหรอก ทำงานยังไงไปก็ไม่ดัง วันนั้นทำให้เรารู้สึกว่าไม่ทุกคนต้องจำเราได้ว่านามสกุลพ่อเรา เขาแนะนำให้เราเปลี่ยน เข้าวงการบันเทิงต้องเปลี่ยนนามสกุล ต้องมีนามสกุลหรูๆ เพราะอะไรแบบนี้ วันนั้นมินแบบคนต้องจำเราได้ด้วยชื่อนามสกุลของพ่อเรา ทุกวันนี้ก็กลายเป็นว่าไม่มีใครจำชื่อเราได้ แต่จำนามสกุลเรา นี่ไงหนูขาวหนูขาว นี่ไง คนจำนามสกุลชื่อเราได้ ไปไหนเขาก็ทักเราด้วยนามสกุล ถ้าเราเปลี่ยนวันนั้นคนอาจจะจำเราไม่ได้ด้วยซ้ำ คำพูดประโยคเดียวทำให้เราฮึบเหมือนกันนะ ว่าเราทำได้